สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูสงครามที่ดุเดือดที่สุด บนถนนเมืองไทย ไม่ใช่สงครามแย่งชิงเลนขวานะครับ แต่เป็นสงครามการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของรถกระบะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมา เมืองไทยเราคือเมืองหลวงของรถกระบะ ที่ถูกปกครองโดยสองยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นมาโดยตลอด เราคุ้นเคยกับเสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่กระหึ่ม ควันดำนิดๆ และความเชื่อที่ว่ารถกระบะต้องทน ต้องถึก และต้องเติมน้ำมันเท่านั้น แต่ในวันนี้กติกาโลกกำลังเปลี่ยนไปครับ คลื่นสึนามิแห่งยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV กำลังซัดสาดเข้ามา และครั้งนี้มันไม่ได้มาแค่รถเก๋ง แต่มันกำลังจะมาปฏิวัติวงการรถทำมาหากินของพวกเราด้วย ฝั่งหนึ่งคือแชมป์เก่าอย่างโตโยต้าและอีซูซุที่ขอรักษาบัลลังก์ด้วยจุดยืนที่ว่ารถไฟฟ้าต้องทำงานได้จริง ไม่ใช่ของเล่น ส่วนอีกฝั่งคือผู้ท้าชิงจากจีนที่ไม่ได้มามือเปล่า แต่พกพาเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ฉีกตำราวิศวกรรมเดิมๆ จนเราต้องร้องว้าว คำถามสำคัญที่ผมจะชวนคุยในวันนี้คือ ในความเปลี่ยนแปลงนี้ ใครกันแน่ที่ตอบโจทย์คุณที่สุด เรามาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า แม้โตโยต้าและอีซูซุจะเป็นเจ้าตลาดเหมือนกัน แต่ปรัชญาในการทำรถ EV ของทั้งคู่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ เริ่มที่พี่ใหญ่อย่าง Toyota Hilux Revo BEV Toyota เขาชัดเจนมากครับ เขาออกแบบมาภายใต้แนวคิด Last Mile Logistics หรือเน้นการขนส่งระยะสั้นในเมือง วิศวกร Toyota ฉลาดเลือกครับ เขายังใช้โครงสร้างแชสซีเดิม แต่ดัดแปลงคานขวางใหม่เพื่อวางแบตเตอรี่ โดยเลือกใช้แบตขนาดไม่ใหญ่มาก คือประมาณ 59.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำไมต้องแบตเล็ก ก็เพื่อคุมน้ำหนักรถไม่ให้เกินพิกัดช่วงล่างครับ ทำให้รถยังขับขี่คล่องตัวเหมือนรีโวที่เราคุ้นเคย แต่จุดที่ต้องแลกคือระยะทางวิ่งครับ เคลมไว้ที่ 300 กิโลเมตร แต่ใช้งานจริงอาจเหลือราวๆ 200 ถึง 240 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญการบรรทุกหนักหายไปเยอะครับ บรรทุกได้แค่ประมาณ 700 กว่ากิโล และลากจูงได้แค่ 1.6 ตัน ซึ่งถือว่าน้อยสำหรับกระบะ แต่ช้าก่อนครับ โตโยต้าเขามีไม้ตายแก้เกม นั่นคือระบบชาร์จครับ Revo BEV รองรับการชาร์จเร็ว DC ได้สูงถึง 150 กิโลวัตต์ คิดภาพตามนะครับ แวะเข้าปั๊ม ชาร์จแค่ 10-15 นาที แบตก็ขึ้นมาเกือบเต็มแล้ว วิ่งงานต่อได้เลย ดังนั้น คันนี้จึงเหมาะมากกับรถส่งของเคอรี่แฟลชหรือรถวิ่งงานในนิคมอุตสาหกรรม ที่เน้นรอบไววนกลับมาชาร์จได้บ่อยๆ ครับ ตัดภาพมาที่คู่ปรับตลอดกาล Isuzu D-Max EV คันนี้มาคนละแนวเลยครับ ปรัชญาเขาคือ no compromise workhorse หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่า งานหนักต้องได้เท่าเดิม ห้ามหย่อนยาน Isuzu ยอมแลกทุกอย่างเพื่อคำว่าบรรทุกครับ เขาเสริมความแข็งแกร่งให้แชสซีเป็นพิเศษ เพื่อรับน้ำหนักแบตเตอรี่ และเพื่อให้รถยังบิดตัวได้ดีเวลาบรรทุกหนัก สเปคมอเตอร์อาจจะดูแรงม้าน้อยกว่าโตโยต้าคือประมาณ 177 แรงม้า แต่ Isuzu เขาปรับจูนเกียร์และเฟืองท้ายให้มีแรงบิดลงพื้นสูงมาก ผลลัพธ์คืออะไรทราบไหมครับ Isuzu เคลมว่ารุ่นนี้ลากจูงได้ถึง 3.5 ตัน และบรรทุกของได้ 1 ตัน เท่ารถน้ำมันเป๊ะๆ นี่คือจุดขายที่โหดมากครับ แต่ก็มีจุดที่ต้องแลกเหมือนกันครับ คือระบบชาร์จไฟที่รับได้แค่ 50 กิโลวัตต์ ซึ่งถือว่าช้ามากเมื่อเทียบกับโตโยต้าอาจต้องจอดรอชาร์จนานเป็นชั่วโมง สรุปง่ายๆ คือ Isuzu คันนี้ยอมให้รถหนัก ยอมให้ชาร์จช้า แต่ต้องทำงานหนักได้เหมือนเดิม เหมาะกับไซต์งานก่อสร้าง หรือไร่สวนเกษตรที่เน้นความถึกทนครับ
ทีนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเจ้าตลาดยังไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ ลองเปิดใจข้ามมาดูฝั่งผู้ท้าชิงจากจีนบ้างครับ กลุ่มนี้เขาไม่ได้มาขายแค่รถ แต่เขามาขายนวัตกรรมครับ ค่ายแรกที่ผมอยากพูดถึงคือ RIDDARA RD6 จากเครือจีลี่ ถ้าคุณเบื่อความเด้งความกระด้างของรถกระบะแหนบ คันนี้คือคำตอบครับ เพราะ RIDDARA ใช้โครงสร้างแบบ monocoque หรือตัวถังชิ้นเดียวเหมือนรถเก๋งหรือรถ SUV อย่าง CRV ช่วงล่างเป็นอิสระ 4 ล้อ ผลลัพธ์คือมันนุ่มมากครับ นั่งสบาย เกาะถนนเข้าโค้งมั่นใจ ไม่มีการกระเด้งกระดอนเหมือนกระบะทั่วไป และไฮไลท์ที่สายแคมปิ้งต้องกรี๊ดคือระบบ V2L หรือ Vehicle to Load ที่จ่ายไฟออกมาได้แรงถึง 6 กิโลวัตต์ แรงขนาดไหนล่ะครับ แรงขนาดที่คุณเอาตู้เชื่อมไฟฟ้าไปเสียบเชื่อมเหล็กกลางทุ่งนา หรือเปิดแอร์บ้านกินหมูกระทะท้ายรถได้สบายๆเลยครับ แต่ข้อจำกัดคือ อย่าเอาไปลุยออฟโรดโหดๆหรือบรรทุกหนักเกิน 1 ตันนะครับ เพราะโครงสร้างเขาเน้นความนุ่มนวลไม่ได้เน้นแบกหามครับ ค่ายต่อมาเจ้าพ่อ EV โลกอย่าง BYD แม้ตัวรถอาจจะยังไม่เคาะขายเต็มตัว แต่เทคโนโลยีที่เขาเตรียมไว้น่ากลัวมาก BYD จะมาพร้อมเทคโนโลยี Cell to Chassis หรือการเอาแบตเตอรี่ Blade Battery ผสานเป็นเนื้อเดียวกับโครงสร้างแชสซีเลย ซึ่งมันทำให้รถแข็งแกร่งขึ้น ปลอดภัยขึ้น และจุดศูนย์ถ่วงต่ำมาก และถ้ามาในรูปแบบ PHEV หรือ Plug-in Hybrid อย่างรุ่นชาร์จที่ใช้มอเตอร์ขับแยกหน้าหลัง ตัดเพลากลางทิ้งไป นี่จะเป็นการปฏิวัติสมรรถนะการขับขี่ของกระบะยกสูงเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายสำหรับคนที่ยังกลัวว่ารถไฟฟ้าจะวิ่งไม่ไกล ผมขอแนะนำ Changan Hunter คันนี้มีความพิเศษครับ เขาเป็นรถ ERV หรือ Extended Range EV ฟังดีๆนะครับ มันไม่ใช่รถไฮบริดทั่วไป ล้อทั้ง 4 ของ Hunter หมุนด้วยไฟฟ้า 100%ตลอดเวลา แรงบิดมารอทันทีที่กดคันเร่ง ส่วนเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบที่ติดมาทำหน้าที่เดียวคือ เป็นเครื่องปั่นไฟส่งให้แบตเตอรี่ครับ วิศวกรรมแบบนี้แก้ pain point ของกระบะไฟฟ้าได้ตรงจุดที่สุด เพราะปกติกระบะไฟฟ้า เวลาบรรทุกหนัก ระยะทางจะลดฮวบ แต่สำหรับ Hunter พอไฟจะหมด เครื่องปั่นไฟก็ทำงานเลี้ยงไฟให้ทันทีทำให้คุณวิ่งได้ไกลเกิน 1,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องจอดชาร์จ จะขึ้นเขาลงห้วย หรือลากของหนักข้ามจังหวัด ก็ไปได้หมดหายห่วงครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย จากข้อมูลทั้งหมด เราจะเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า ไม่มีรถคันไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณทำธุรกิจขนส่ง Logistics ในเมือง วิ่งสั้นๆ เน้นรอบไว ต้องการบริการหลังการขายที่มั่นใจ Toyota Hilux Revo BEV คือคู่หูของคุณครับ ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาหรือเกษตรกรที่ต้องใช้รถแบบทารุณกรรม ลากของหนัก บุกป่าฝ่าดง Isuzu D-Max EV คือรถที่สร้างมาเพื่อคุณ ถ้าคุณเป็นสายไลฟ์สไตล์ คนเมือง ชอบแคมปิ้ง อยากได้รถกระบะที่ขับนุ่มเหมือนรถเก๋ง และมีปลั๊กไฟไว้ปาร์ตี้ ไปที่ Riddara ได้เลยครับ และสุดท้าย ถ้าคุณต้องการสมรรถนะรถไฟฟ้า แต่ชีวิตต้องเดินทางไกลข้ามจังหวัด ไม่อยากรอชาร์จไฟ Changan Hunter คือทางออกที่จบปัญหาทุกอย่างครับ โลกยานยนต์กำลังเปลี่ยนไปแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยังมั่นใจในแบบเดิม ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ถ้าต้องเลือกหนึ่งคัน คันไหนคือรถกระบะแห่งอนาคตในใจคุณ สำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการเจาะลึกเรื่องรถยนต์ในคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ